เล่นเกมอะไรหรอ
เล่นก็เล่นหลายเกมค่ะแล้วแต่อารมณ์
อืมอารมณ์แบบไหนบ้างอ่ะมีอารมณ์แบบไหนบ้าง
เล่น อารมณ์แบบอยากยิงคนอารมณ์อยากอยู่คนเดียวอารมณ์อะไรก็ว่าไป
อ๋ออยู่คนเดียวเหรอปกติอยู่คนเดียวเหรอ
ใช่
อืมอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุยี่สิบ
อ๋อให้เรารอรออายุเท่าไหร่
สิบหก
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน เท่าไหร่นะ
อะไรนะ
เราอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
เราเนี่ยให้เดาว่าเราอายุเท่าไหร่
สิบหก
เฮ้ย
อะไร
เดาใหม่ก่อนเดาใหม่อย่าเพิ่งกินเดาใหม่เดาใหม่
สิบหก
ไม่ใช่ ให้เดาอีกรอบหนึ่ง
สิบสี่เหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่
สิบเจ็ด
เฮ้ย ไม่
สิบแปด
เฮ้ย ไม่
สิบห้า
เฮ้ย ไม่ อืม อืม แค่นี้ก็ ทำให้ฉันสดใส พอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมแค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม ขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร แล้วถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะทำให้ใจฉันเจ็บเกินทำให้ฉันต้องหึงว่าเธอน่ารักและมีเสน่ห์เกินแม้ว่าเธอสัญญาว่าจะไม่มีใครใหม่ แต่เธอชอบลงสตอรี่ให้ฉันคนนี้หัวใจวาย เธอนั้นก็อาจจะคิดว่าฉันเป็นห่วงมากไปแต่มันก็ดีกว่าการที่ฉันเป็นคนมากใจ ฉันก็รู้ว่าเธอนั้นต้องเจอคนมากมาย อย่าทิ้งให้ฉันต้องทรมานต้องทำให้ฉันมั่นใจ ว่าเธอไม่มีใคร และเธอยังมีใจ แต่ว่าเธอมากกว่าสิ่งนั้น โอ้ย คนนี้ผมจองแล้วนะ อาณาก็ให้เป็นภรรยา รับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นจอเธอก็จะเป็นซาร่า อืม
ชอบว่ะได้ว่ะ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าชอบเพลงหรือชอบอะไรอ่ะเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เพราะไงมันเพลงมันเพราะดี
อ๋อเพลงกันเพราะดี อืม แบบอยากให้แบบ ไปร้องให้ฟังทุกวันไหม
<coughs> ได้เหรอ
<coughs> สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเฮ้ย นุชปะนุชปะ
นุ่น
อ๋อ อายุอายุสิบเจ็ด
สิบแปด
ข้าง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 ๆป้าวลี
ป้าสมร
โอ้ยเฮ้ยป้าสมรที่ขายไก่ทอดนะ
ขายหมูปิ้ง
เย็ดแม่เกือบแล้ว อ่าอยู่ที่แถวกรุงเทพปะกรุงเทพปะใช่กรุงเทพปะ
ศรีสะเกษ
โอ้ยเฮ้ย <laughs> พอ โอ้เหนื่อยถึงดึกดึกดื่นดื่นยิ่งเหนื่อย แล้วอายุเท่าไหร่เนี่ยอายุอายุเท่าไหร่อายุสิบเจ็ดสิบเจ็ดปะ พอพอ
อายุสิบเก้าค่ะ
นอนสิบเก้าเราให้เดาให้เดาเราอายุเท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
อีกนิดเดียว
อืมเฮ้ยเกือบแล้ว
ไม่น่าเลยเอาใหม่เทคสอง
อ่ะ เอาเอาอายุเท่าไหร่เราอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง บ้าปะเนี่ย
เทคสาม เอ้ายังยังไม่ไม่สองนี่เอาใหม่เทคสอง
อืมอ่ะเราอายุเท่าไหร่ พอเถอะพอเถอะ เราอายุยี่สิบเอ็ดเราอายุยี่สิบเอ็ด
อ๋อ อันนี้อยู่กรุงเทพปะ
ฮะไม่เราอยู่บึงกาฬ
การ
ใช่ใช่บึงกาฬ
กาญจนบุรี เฮ้ยเราเราพูดเฉยๆ เราไม่ได้จะเล่นมุก
เราแบกไปหมดเลยอะไรมุกอะไรจริงจังเนี่ย
จริงเหรอ
คือเราแบกไปหมดแล้วเนี่ยสรุปอายุจะอยู่จังหวัดไหนสรุป
อยู่นนท์
อ๋อ นนนนมึงไอ้นนนนอันมีนนอะไรวะ
นนทบุรี
นนทบุรีเออนนทบุรี
เออ
เออเราเราอยู่เมืองกาญอายุยี่สิบเอ็ดแล้วไม่ทำทำอะไรเนี่ยทำอะไรตอนนี้ทำอะไรอยู่อะ
นั่งเล่น
เออเดี๋ยวฟังฟังฟังเพลงไหมฟังเพลงไหมเดี๋ยวร้องให้ฟัง
ฟังฟังฟัง
ถือกีตาร์ขนาดนี้ต้องร้องแล้วแหละ
อืมอืมหนึ่งสองสาม <coughs> เฮ้ยเพราะว่ะ
อ่ะไอ้เย้เก้ไม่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 ใช่ เอ่อ เพลงอะไรดีนะ
Two thousand years later.
เฮ้ยไหน
ฮะ
ก่อนจะร้องอ่ะ เมื่อกี้เรากินแอปเปิลเว้ย
อ่ะฮะ
ตอนแรกมันลูกคนเนี้ย
อ่ะ
กัดปุ๊บเหลือลูกคนเนี้ย
君の虜になってしまえばきっと。
มีเด็กนะ
เอาจะขำทำไมล่ะเฮ้ย
เก่งรอแล้วล่ะ
มา ตั้งแต่เจอเธอ ใจก็คอยเพ้ออยากเจอทุกที่เลยไป เธอนั้นคือดวงใจหวังเพียงพบเธอเห็นเธอไกลๆอยากจะบอกรักเธอเพียงแค่ข้างเดียวเธอคือความฝัน คนที่เรานั้นแอบเพ้อละเมอบ่อยๆ ทำได้เพียงแค่คอยให้เธอหันมาสบตาสักหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันเฝ้าฝันถึงภาพเธอเพ้อ อยู่เสมอเมื่อตอนที่
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
Two thousand years later.
ดูเยอะ
Yeah oh oh ไอ้
ขอโทษเมื่อกี้เมื่อกี้
เฮ้ย
เมื่อกี้มันค้าง
นุ่นปะ
โน้ต เอ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้บอกโน้ต
<laughs> ค้างหรือปัดไม่ไม่
มีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดู
ค้างค้างหรือปัดหนี
ค้างจริง
อ่ามาเดี๋ยวได้ร้องต่อให้ฟังอ่ะมีอะไรให้ดูอ่ะ
มีอะไรให้ดู
ไข่วะคุ้นๆว่ะ
ใช่ปะ แบงค์ปะ
ไม่ไอ้นั่นมันนั่นไอ้นิกป่ะไอ้นิก
อ้าวเหรอที่อายุยี่สิบสาม
ยี่สิบเอ็ด <laughs> พอพอ เอาไปเห็นได้ไงอ่ะ
ฮะ
เห็นได้ไง
เรา follow ไอ จี คนนี้ไงเราเพิ่งเจอกับเขาเมื่อเมื่อวานมั้ง
อ๋อ หรอแล้วแล้วไปเห็นไอจีเขาเหรอหรืออะไร
ใช่เรามีไอจีเขาเรา follow ไอจีเขา
อ๋อเรื่องไปเจอไอในจีแล้วก็มาเจอเราอีกรอบนึง
follow ไอใช่
<laughs> เป็นหลายต่อมากเลยนะ
เราอยากเห็นตัวเองอะ
ต่อต่อไหมต่อไหมอีกเถอะ
ต่อต่อต่อ
อ่าเอาเพลงใหม่เนาะมันมันขาดแล้วมันไม่มันไม่ไม่ไม่เออไม่ไม่รู้เรื่อง
เออเออ เฮ้ยแต่เมื่อคืนเราฝันเอาไว้
ฝันว่าอะไร
ฝันถึงงานแต่งงาน
ถึงงานแต่งงานของเรา
ของเรา
เธอดู TikTok หรอ What you do Where you at And you get proud in the lawn เธอไม่คุยด้วย <laughs> เธอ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 ดูช่องนี้เธอเธอ เธอเธอเล่น TikTok ใช่ปะ เธอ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 ไม่คุยกับเราเลยดูดิเธอเล่นแต่ TikTok เธอเปิดเนี่ยไป
คุยว่าอะไรอ่ะ
เอาแล้วเธอเปิดแอปเล่นทำไมอ่ะงั้นดูช่องนี้ดูช่องนี้โคตรหล่อคนนั้นอะ DS1 NAME หล่อไอเนี่ยคือเราติดตามมันอยู่เว้ยแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้คุยกับมันเลย
D S
ใช่มันเป็นเพื่อนเรา
วัน
DS1
เออ
너 정말 이쁘 다 이쁘 다 이쁘다니까.
เป็นไงไอเนี่ยแหละโคตรหล่อเลย
อุ้ยเล่น เอฟ เอฟ ด้วยอ่ะแล้วก็เล่น
ใช่ไหมเออเราอยาก
คือหลับคุ้น
เราเราอยากเล่นกับพี่เขามากเลยนะคือแบบพี่เขาหล่อจริงอ่ะ Keep loving you 좀 주세요 เฮ้ย
มั่วแล้วลงมั่วแล้ว
สักบทเพลงไหม
ลองดิเราฟังอยู่
เป็นการที่สนใจแบบเฉยชา คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ และมาไม่ไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใส นั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากว่ามันเป็นจริง
ความน่ารักของเธอมันทำใจละลาย
จะเก็บเอาฉัน มาใส่ใจ
ร้องใหม่ดิ
เอา ร้องใหม่เลย
เอาเพลงอื่น
อ๋อทำไมต้องเอาเพลงอื่นนะเพลงนี้ขนาดเพลงนี้ยังไม่ฟังเราเลย เธอยิ้มดิ เธอยิ้มไม่เป็นหรอหรือเธออะไรเธอซีเรียสหรือเครียดอะไร ยิ้มไม่ดี ท้อเลยวะ
อุ้ยตึงปะ อยากหนึ่งหนึ่งอ่ะ
หืมหนึ่งหนึ่งบนไหนอะเอ้ยไม่ใช่หนึ่งหนึ่งในไหนอะ
ในเกม
อ๋อในเกม
อะไรวะเล่นหัวอะ
อะไรก็เรามันตึงไงเรามันโหดเนี่ยธรรมดา ไม่งั้นไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งหรอก
อยากเห็นหน้าผากอ่ะ
ฮะ
อยากเห็นหน้าผาก
ทำไมเราหน้าผากเถิก
stream กี่โมงถึงกี่โมง
stream เป็นเวลาวันไหนขี้ข้านก็ไม่ stream
ยังไม่ได้กินข้าวเลยอะ
อ๋อไปกินข้าวก่อนไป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 เดี๋ยวจะไปแล้วเหมือนกัน โอเคไหม
stream
อะไร
ก็อย่าลืมไปดูคลิปเต็มใน YouTube
ไม่รู้จะ stream ไหมไงเราหัดอยู่เราหัด stream อยู่
พี่เมย์กับพี่เมย์พี่เมย์คือใครอ่ะพี่เมย์คือใครอ่ะพี่เมย์คือใครอ่ะ
자꾸 물어보는 너.